เป็นบุญเป็นกุศลพี่น้องเอ้ย
นะครับ ฝนตกนะครับ
สอดฟ้าสอดแหน
อ่าเทราภิเษกนะครับหดสงนะครับ
นาผู้ใดมันแล้งก็ไปตกทำนาให้มันชุ่มเด้อ
อ่า ฝนตกนะครับ
อ่า อาบุรีลุงช้างตาก่อนเพิ่นได้
อ่าหดสงเทราภิเษกนะครับ
อ่าทำพิธีอันสำคัญยิ่งใหญ่ นะครับทำพิธีสำคัญอันยิ่งใหญ่
มีเทราภิเษกนะครับฝนตกนะครับ
เนื่องจากได้บวชลูกชาย แล้วก็ตั้งกองบุญเฮ็ดบุญหา อ่าพ่ออุ้ยสุริแม่อุ้ยทันแล้วก็บุพการี นะครับที่ เป็น ญาติพี่น้องให้ได้ร่วงรับไปให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล กุศลนะครับ ส่งความไปบอกว่า มารับส่วนบุญเด้อมา ท่านก็หมาย เออเอาฝนมาพร้อมนะครับเอาฝนมาพร้อม แต่ไม่ให้เอาลมมาบอกกันไว้แล้วเพื่อเอาลมมาเด้อ เออมันโพดแล้วลมไม่เอา เออลมมันหลายโพดแล้วมื้อนี้มีแต่บุญ แต่กุศลนะฝนก็เป็นใจนะครับ อ่าฝนก็เทลงมาตกฝนตกอย่างเดียวคือเอาความชุ่มฉ่ำมา พืชพันธุ์ธัญญาหารพระอุดมสมบูรณ์ใน บ้านหนองผือเป็นบ้านอุดมสมบูรณ์ นะครับอ่ามีฟ้ามีมีฝนก็มีอ่า แจ้งข่าวให้พี่น้องรู้จักเออ นะครับ หลังจากทำพิธีเถราภิเษกแล้ว